สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 พร้อมกับประกาศทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาดูกันเลย เปลวไฟปารีสแซงแชกแมงโชว์ฟอร์มโหด เปแอสเชถล่มแบรส 7-0 รวม 2 นัด 10-0 ผ่านเข้ารอบอย่างสบายๆ ดักไขว้ PSV รอดแชมป์กันโชยูเวนตุส PSV ไอโฮเฟนเอาชนะยูเวนตุส 3-1 พลิกสถานการณ์จากนัดแรกที่แพ้ 1-2 รวมผล 2 นัด 4-3 PSV ทะลุรอบ 16 ทีมสุดท้าย ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงเรอัลมาดริดปราบแชมป์เก่าแมนซิตี้เรอัลมาดริดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 รวม 2 นัด 6-3 ราชันชุดขาวล้างแค้นแชมป์เก่าและผ่านเข้ารอบ ดอร์ทมุนด์ยันเสมอสปอร์ติ้งซีพีดอร์ทมุนด์เสมอ 0-0 แต่จากที่ชนะ 3-0 ในนัดแรกทำให้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบไม่ยากเย็น ลูกฟุตบอลคลับบรูซแซงอตาลันตา อตาลันตาเปิดบ้านแพ้คลับบรูซ 1-3 รวม 2 นัดคลับบรูซชนะ 4-2 ผ่านเข้ารอบ เปลวไฟบาเยิร์นมิวนิกหรือจากเสมอเซลติกแต่ยังเข้ารอบบาเยิร์นเสมอเซลติก 1-1 รวมผล 2 นัดบาเยิร์นชนะ 3-2 ตีตั๋วสู่รอบ 16 ทีม วงกลมขนาดใหญ่สีแดงเอซีมิลานตกรอบ มิลานเสมอเฟเยนูร์ด 1-1 แต่รวม 2 นัดเฟเยนูร์ดชนะ 2-1 เป็นฝ่ายเข้ารอบ ตาช่างเบนฟิก้าโมนาโกสุดมันจบเกมเสมอ 3-3 แต่รวม 2 นัดเบนฟิก้าเฉือนชนะ 4-3 ผ่านเข้ารอบ 16 ทีม ถ้วยรางวัลสรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ปารีสแซงแชกแมงเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ PSV ไอโฮเฟนเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เรอัลมาดริดเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บอรุสเซียดอร์ทมุนด์เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คลับบรูซเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บาเยิร์นมิวนิกเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เฟเยนูร์ดเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ เบนฟิก้า ลูกฟุตบอลจบไปแล้วสำหรับรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ทีมไหนเป็นทีมเต็งแชมป์ของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลูกฟุตบอล